ทุกคนครับวันนี้ผมวาดรูปอืม
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทย
แบบ แบบ
ซึ่งได้รับอนุญาตพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
สภาพมือกูหลังจากวาดรูปรถ ก็สำหรับรถวันนี้ที่ผมวาดก็
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นรถ
ทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา
ไม่อยากขนมอ่ะ
ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
เลกิเปล่า ไม่กินกูกินเลย ยังเนี่ย กดยัง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มา อืม
ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่
อืม เดี๋ยวซับ
สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อย
รถในวันนี้ของผมที่ผมวาดก็คือนี่
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เออีแปดหก รถเออีแปดหก เนี่ย เป็นรถ เออีแปดหกแบบ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการ
เปิดไฟแบบนี้นะ เออ แบบหูไฟ นะ
วิชาการ
ตัวนี้ไฟ นี่
ปี สองพันห้าร้อย
เต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่
แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์
เต็มเต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่
และภาคีเครือข่ายด้านอาหาร
เม้นมาเม้นมา
การจัดขึ้น
เต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่ฮะ
ระหว่างวันที่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อุ้ยสัตว์แต่อยากเด็กจริงเหี้ยอยากเด็ก
ในหัวข้อ นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขภาวะสูงวัยที่ดี
นะทุกคน
เพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความรู้
เต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่
องค์ความรู้ด้านอาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและการเป็นอยู่ที่ดีของคนไทย
ฮะทุกคน เต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่ อ่ะ เพราะถ้ารู้คำตอบในใจแล้วมาเม้น
ราชโอกาสเปิดการประชุม
เม้นในคลิปนี้
ปัจจุบันประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ
เออมาเม้นในคลิปนี้ความคิดเห็นเออ
ปัจจัยประการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาวะของผู้สูงอายุ
เต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่มาเต็มสิบเออ
คืออาหารที่เหมาะสมกับวัยและ